สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพระ เอฟ ซี พระท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระบวชใหม่ นะครับเดินทางมาหาหลวงพี่ท่านผู้ชม มื้อเช้านี่ฝนตกนะครับ แต่ว่าพอสายออกมาหน่อยช่วงบ่ายช่วงเที่ยงพี่น้อง แดดจ้านะครับมื้อนี้มีแดดแล้วพี่น้อง นะครับ เอานะครับงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม พระบวชใหม่ แปดห้า ให้บน มาล่าง ห้าแปด ล่าง หกสี่ นะครับ ให้ล่างไปบน สี่หกท่านผู้ชมโอ้ถือว่าแม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ก็รอถามกันเขามาหลายนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาหอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวจังเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่น้ำกัน นะครับ ทีมงานคุณพ่อเฮ็ดหยังกันน้อนี่
ดอกไม้ดอกตอก
เฮ็ดดอกไม้
ดอกไม้ใส่บุญกฐินนี่ละ
เอาที่พ่อเฮ็ดดอกไม้ใส่บุญกฐิน
ครับครับ
เอาแต่ว่า เอาจากไอ้นี่บ่
ครับ
พ่อเอาจากขวดพลาสติกนี่บ่พ่อไม่เฮ็ด โอ้ เฮ็ดประยุกต์นี่เล่นบ่คุณแม่ ปาดพี่น้อง นี่พี่น้องนะครับเอาของที่ อ่าเขาเรียกว่ายังไงพี่น้อง reuse reuse ใส่แล้วคุณแม่มาเบิ่งทั้งพี่เนี่ยมาเฮ็ดจังไดหยิบมาเบิ่งน้ำได้แม่ เอากับ
เอาใบไม้สดๆใบไม้สดๆเลย
โอ้ดอกไม้เอาใบไม้ก็เฮ็ดก็ได้
อ่า
เอาขวดพลาสติกเฮ็ดก็ได้
พี่น้องนะครับนี่นะครับนำสิ่งของที่เพิ่นเหลือใส่พี่น้องกลับมาเฮ็ดใส่ประโยชน์
อ๋อประยุกต์ไหม
ประยุกต์ไหมเฮ็ดเป็นดอกไม้
ค่ะ
แล้วก็ไปไอ้ผสมสีไอ้ท่าสีบ่พ่อบัดนี้
จังว่า
เฮ็ดเฮ็ดใส่งานบุญใส่แม่ใส่แม่ไม่เบิ่งแน่ เอฟ ซี เบิ่งแน่นี่ โอ้พี่น้อง
คุณน่ะงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ
ปาด
ว่าจะสั่นอะไรแม่เหรอ
จัก
เห็นเห็น
ฉันยันบ่ได้ออก
เห็น ยันบ่ได้ออกกล้อง
โทรทัศน์
ยันไม่ได้ออกกล้อง
ยันบ่ได้ออกโทรทัศน์
เออ
นี่พี่น้อง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อันนี้ไออันนี้เอาเอา อันนี้เอาดอกไม้เฮ็ด
เอาใบไม้
ใบไม้เฮ็ด
ใบไม้เฮ็ดแล้วก็จะไปเฮ็ดท่าสีบ่แม่ ท่าสีบ่นี่
บ่อันนี้เฮ็ด
อันนี้เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่งอันมันเป็นใบสดๆ
ลองเบิ่งใบสดตะวันนี่พลาสติกจะเฮ็ดเป็นแบบนี้
คันมันแห้งก็สิย้อมสี
แม่น
อันนี้ก็จะไปเฮ็ดท่าสีเป็นดอกไม้ใส่งานบุญเฮาปาด
จ้า จ้า
คือกระทงเนาะอันนั้นไหม
พี่น้อง
อุ้ยแล้ว
ดอกไม้ไหม
นะครับ
งามงามดีล่ะแม่
เฮ็ดดีแต่คุณแม่ไหมพี่น้องรียุทธพี่น้องเอาของที่เหลือใช้พี่น้องนำกลับมาใช้ใหม่นะครับขวดพลาสติกก็เฮ็ดเป็นดอกไม้ใส่งานบุญบุญกฐินเมื่อใดก็แม่
วันที่สิบแปดค่ะ
สิบแปดตุลาคมพี่น้องหลังจากออกพรรษานะครับแต่ละหม่องแต่ละบ้านแต่ละวัดนี่แหละครับงานบุญกฐิน
ร่วมด้วยช่วยกัน
รวมถึงด้วยช่วยกันสาธุบุญน้ำเด้อคุณแม่เด้ออาพี่น้อง นี่ท่านผู้ชมไป นะครับ แวะมาคุยกับทีมงานคุณพ่อคุณแม่เพื่อนพี่น้อง นะครับ เพิ่นผ้ากันเฮ็ดอ่าน้ำขวดพลาสติกพี่น้องมาเฮ็ดเป็นดอกไม้นะครับผม กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
การนมัสการเจ้าค่ะ
อืมอ้าวเจริญพร
วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องนะพาเดินทางมาหาพระบทใหม่นะครับหรือพระใหม่หลวงพี่นี่แหละท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ก็รอนะครับถามกันเข้ามาหลายนะครับเอามื้อนี้เดินทางมาบ่าวเฒ่ากับทำบุญนำหลวงพี่นำท่านผู้ชม
อ้าวสาธุบุญเด้อ
สาธุ นะครับผม
ให้
ใกล้
มานให้
ครับใกล้จะบุญจะบุญกฐิน
นั่นแหละ แม่น ใกล้จะบุญกฐินพอดี
เดือนหน้า
<laughs> เดือนหน้า
สิบแปดตุลา
แม่น
ครับผมอ่ะเอา
อืม เอาใส่บุญแล้วให้ถึก
ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่พี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาเอานี่นะครับบ่เขาดอกพี่น้องให้บนมาล่างให้ล่างไปบน <laughs> แปดห้ามาห้าแปดมาล่างหกสี่สี่หกไปบนท่านผู้ชมนี่งวดที่ผ่านมาเออให้บนมาล่างให้ล่างมาบนเออท่านผู้ชมนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะครับท่านผู้ชมโอ้นะครับพระบวชใหม่หลวงพี่ท่านผู้ชมเอาเริ่มแล้วที่พี่น้องเริ่มเขามาแล้วนะครับอ่านะครับผม
ปีต่อไปนี่ละโซกโซกไปดิ
พามารับ ครับ เอานะครับพามารับชมครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหลวงพี่เนาะ
แม่น
อย่างไรนอได้แล้วครับหลวงพี่
ได้แล้วได้แล้วอืมมันหมานเฮงเฮงเออ
สาธุครับผมอ่าเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับเสียดายงวดที่ผ่านมาบ่เข้าดอกนะครับ
โอ้ยมันแม่น
แล้วหลวงพี่ ให้แปดห้านะครับหลวงพี่เน้นคู่เน้นเลยนี่หลวงพี่เน้นท่านผู้ชมนี่ห้าหนึ่งแปดนะครับเน้นแค่นี้ถ้าเข้าจับเอาเนาะแล้วก็แค่นี้ไหมถ้าติดบนติดล่างไว้นี่เนาะโอ
ค่ะแม่นค่ะ
้ นี่แปดหามาหาแปดนี่
ติดบนติดล่างไว้กับแม่นแล้วแหละ
ค่ะ
บ่หลายคู่ดิเพราะว่าชุดบนหลวงพี่ให้หาหนึ่งแปดแปดหนึ่งหาก็คือชุดเดียวไหมพี่น้องถ้าเขาตัดเอาหนึ่งแปดหนึ่งห้าแล้วก็แปดหาแค่นั้นน่าหลวงพี่นะหาลอตเตอรี่ไว้นี่หาแปดก็ได้หลวงพี่กันนี่ล่างเก้ากับสี่หกสี่ไปสี่หกไปบนอ่าอ้าวบาทเนี่ย
แม่น อ้าว ไป
โอ้เอาหลวงพี่ชุดชุดบนเม็ดเดียวเลยป่ะครับนี่
แม่น
อืม
เอาไปนิดเดียวเลย
หลักร้อยแปดกับสามครับผม
แม่น
หลักร้อยแปดกับสามเด่นที่สามหลักร้อยเด่นที่สามเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวยังไงให้ได้พี่น้องเด้
อืมมันตัวน้อย <laughs> ลงชี้แล้ว
<laughs> หลักสิบอะไรครับหลวงพี่
อืม หลักสิบมากับศูนย์กับเจ็ด
หลักสิบศูนย์กับเจ็ดหลักหน่วย
หลักหน่วยสามกับสอง
กับหลักหน่วยสามกับสอง
หลักมาแล้ววันนี้
หลักมาแล้ว <laughs> เออ นี่ท่านผู้ชม นับจับคู่ตัวใดก็ลงพี่ชุดบน
ศูนย์สาม
ครับ
ศูนย์สองหลักศูนย์นี่
ครับ
หลักเจ็ดก็มีเจ็ดสามเจ็ดสองนี่เลือกเอาสี่คู่
ครับ อ๋อ พี่น้อง
อืมเอาอ่อนลง
หลักสิบบนศูนย์กับเจ็ดหลักหน่วยบนสามกับสองหลักร้อยแปดกับสาม นับจับคู่ศูนย์สามศูนย์สองเจ็ดสามเจ็ดสอง นับเม็ดเดียวตัวไหนครับเม็ดเดียว
เจ็ดสองนี่แหละ
โอ้ ชุดบนเน้นเจ็ดสองพี่น้อง สามตัวสามเจ็ดสองแปดเจ็ดสองนับเพราะว่า หลวงพี่เพิ่นเน้นที่เจ็ดสองเลยพี่น้องเนี่ย ล่างตัวไหนครับหลวงพี่
ล่างบ่ ล่างกับวิ่งสอง
ครับ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งตัวรอง
แม่ ตัวรองสองสาม
สองสาม หาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อนะครับจังไดกับกัน
เป็นแนวทางเป็นแนวทางกันไว้
กันบนกันล่างไว้ได้พี่น้อง
ยันมันกัน ยันมัน
<laughs> ผู้ใดมักเม็ดเดียวก็คือหาลอตเตอรี่ไว้ได้เจ็ดสองกับสองหนึ่งกับตัวไว้นำ
ไม่อีกนะ
นะครับกับตัวไว้ด้วยบอลลูพี่
กลับตัวไว้ด้วยได้
แต่ว่าถ้าชุดล่างสองหนึ่งกับสองสามด้วยพี่น้องเด้อ
แม่น
หลวงพี่เพิ่นย้ำว่าสองหนึ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลยเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนตัวยังไงให้ นะครับ อ่าสาสามเจ็ดสองแปดเจ็ดสองนี่ก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัว นะครับหรือเผื่อเขาในโชคไงได้พี่น้องได้เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
นะครับจังไดกับกันบนกันละกันไว้น้ำแน่ล่างไว้น้ำ คืองวดที่แล้วนี่ ถ้าติดบนติดล่างพี่น้องเนี่ย นะครับ แต่ว่า แปดห้าห้าแปดบ่หลายคู่ที่พี่น้อง นะครับหกสี่นี่ สี่หกไปบน แปดห้าห้าแปดมาล่าง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนเด้อเดี๋ยวจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ นะครับผม พระบวชใหม่ บ่าวเฒ่ามาหาหลวงพี่ซาเนี่ยพี่น้อง <laughs> เอฟ ซี ก็รอ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้นะครับ เอานะครับบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อนะครับ เอาท่านผู้ชม นี่ครับ พระบวชใหม่นะพี่น้องนะ นะครับพระใหม่หลวงพี่นี่แหละท่านผู้ชม นะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นแนวทางได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบคือบ่เถาว่านะครับเบิ่งเฮาเบิ่งซื่อๆนี่แหละท่านผู้ชมนะครับเบิ่งซื่อๆ
เบิ่งไปซะก่อนคำบ่มักก็ได้
เอ่อจะมาบ่ งวดที่แล้วให้บนมาล่างให้ล่างไปบนก็ถือว่าบ่เข้านะหลวงพี่เนาะ
แม่น
เออแต่ว่าถ้าเฮาติดไว้ก็ถือว่ามาอยู่พี่น้องมาตัวกลับ
มันบ่ตรง
นะครับ หลักร้อยแปดกับสามนะครับหลักสิบบนศูนย์กับเจ็ดหน่วยบนสามกับสอง นะครับงวดนี้หลวงพี่เพิ่นเขียนหลักสิบหลักหน่วยให้ นะครับศูนย์สามศูนย์สองนะครับเจ็ดสามเจ็ดสอง เน้นเม็ดเดียวเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ครับ ศูนย์สามศูนย์สองเจ็ดสามตัวรองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าสามตัวสามเจ็ดสองแปดเจ็ดสองนะครับผู้ใดมักศูนย์สามกะ เอาเจ็ดใส่
อืม เอาเจ็ดใส่
หรือเอาเอาแปดใส่พี่น้อง
อืมแล้วแต่ไป
แปดศูนย์สามสามศูนย์สามนะเพราะว่าหลักร้อยแปดกับสาม ผู้ใดมักศูนย์สองกับแปดศูนย์สองสามศูนย์สองผู้ใดมักเจ็ดสามกะ แปดเจ็ดสาม สามเจ็ดสาม นะครับ
แม่น
สามตัวหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือเข้าได้โชคใหญ่พี่น้องวิ่งล่างสองเลยพี่น้องเด้อ นะครับสองหนึ่งตัวเน้นนะครับสองสามตัวรอง หาลอตเตอรี่หาตัวไหนครับลุงพี่ สองหนึ่งนี่บ่
สองหนึ่งเหลียว
หาลอตเตอรี่ไปเลย
อืมย่านมันไปล่างเป็นบุญอีกเด้
สองหนึ่ง อ่า
อย่านผมย่าน
อ่าแต่ว่ากันไว้พี่น้อง
แล้วอันนี้ กันไว้เลยสองหนึ่งอ่ะ
ลอตเตอรี่นี่สองหนึ่งสองสามหาไว้เลย นะครับสองหนึ่งสองสาม
คำมันไปบนคำไปบนมันก็สิเป็นแปดสองหนึ่ง
อ่า หรือเจ็ดสองนี่เอาสามคู่นี่สองหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดสองสองสามนี่เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่างวดที่แล้วนี่พี่น้อง ถ้าเอาหาลอตเตอรี่ไว้นี่ชุดนี่ของหลวงพี่เห็นไหมครับห้าหนึ่งแปด แปดห้าห้าแปดนี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดถ้าเอาไว้แค่นี่หาลอตเตอรี่ไว้ก็ได้ห้าแปดอยู่ที่พี่น้อง
ถ้าแม่นเป็นตัวกลับมันก็สิเป็นล่างเป็นบนคือเก่านี่
อ่าอืม
ความตัวกลับมันละให้มันสลับนะว่าง่าย
อ่ากันไว้นำเนาะหลวงพี่เนาะเพราะว่างวดที่แล้ว
แม่น มันคือตะเก้าหั่นล่ะ
สลับ อ่า นะครับ
มันก็สิเป็นสี่หกนี่ไว้บนก็เลย
ถ้าเด่นเด่นตัวใดครับชุดบนถ้าวิ่งวิ่งตัวใดครับผมวิ่งเจ็ดป่ะครับ
วิ่ง เจ็ดเลย
โอ้เด่นเจ็ดได้พี่น้องเด้อเพราะว่าหลวงพี่เพิ่นเน้นเจ็ดถ้าผู้ใดอยากได้เลขวิ่ง
เจ็ดเลย อืม
วิ่งเจ็ด อ่า นะครับวิ่งเจ็ดเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ นะครับผม
มักศูนย์กับสองคู่นั่นแหละ
วิ่งบนวิ่งเจ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับวิ่งบนวิ่งเจ็ด นะผู้ใดอยากได้เลขเด่นเลขวิ่งวิ่งเจ็ดบน นะวิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ดบนวิ่งสองล่าง อ่าเอา แคปหน้าจอพี่น้องนะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ล่างสองหนึ่งสองสามหาลอตเตอรี่ไว้เลยคือสองหนึ่ง ชุดบนนะครับศูนย์สามศูนย์สองเจ็ดสามเจ็ดสองเม็ดเดียวเจ็ดสอง นะครับเด่นเจ็ดอ่าตัวร่อง
เป็นเจ็ดบน
ตัวร่องคือศูนย์
แม่
อ่า
เจ็ดกับสองนั่นละมัน
ลุง หลวงพี่มาคักๆมาคู่ใดหลวงพี่
ฮะ มันมักเจ็ดสองกับสองหนึ่งนั่นละ
เจ็ดสองกับสองหนึ่ง
แม่นท่อกัน
อ่าเอาท่านผู้ชม
นะ ท่อกันสองคู่
นะครับ เบ้าเท่ากับขอบบุญขอบคุณหลวงพี่ครับผม
อ้าวสาธุสาธุให้โชคให้มานเด้อบาดนี้
สาธุครับหลวงพี่
สิได้ฮอดหน้าบุญแล้ว
<laughs> นะพี่น้องเพราะว่าเดือนหน้านี่ก็เป็นงานบุญกฐินเลยท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ก็มาก็ได้ทำบุญน้ำหลวงพี่น้ำขอบคุณเอฟ
เออหา หาเงินทำบุญแล้ว แม่น อืม
ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพ่อใหญ่แม่พี่ปานาสุขสุขคนสุขภาพแข็งแรงครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ